เมื่อคืนหลอกน้องอ่านอะไรนะไม่คืน
อยู่เหมือนกันเนาะ ไม่อยู่ชอบชอบดูดูตอนเด็กๆใช่ไหม
ปิดเสียงไลฟ์ก่อน
ไม่เราเราน้องก็คือไม่รู้ด้วยนะว่าแกล้งตื่นเช้าน้องมีการถามว่า
พี่หยกมาแล้วเดี๋ยวพี่หยกก็จะไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดินเข้าฮอลเราจะปิดเพลงเฮ้ย
เมื่อคืนน่ะ
เราจะ
ว่าพี่
เราจะปิดไลฟ์งงงง
ก็คือบังคับเลยในกองว่าปิดเพลงเดี๋ยวนี้นะ
ตอนนี้งงไปหมดแล้ว
เอ็นดูอะ เอ็นดูว่า พี่หยกคือลูกพี่เดือนของแท้เสียงแตกหนึ่ง
ใช่เสียงแตกหมดแล้ว
ลองทำ
ที่รักมาได้แป๊บเดียวอ่ะเสียดายจัง
เสียงหวานหวาน
เพราะว่าไปทำรูปให้ ไปทำรูปชุดนี้มา ยังไม่ลงรูปชุดนี้เลย
อ๋อโอไม่ได้ยินเสียง
วันนี้สวยมากรอนานเลย คิดถึง คือวันนี้เปลี่ยนสองชุด แล้วก็เปลี่ยนชุด เปลี่ยนสองลุคมันก็เลย ไม่มีไม่ได้ไลฟ์ให้ทุกคนดู เพราะมันดูวุ่นวาย คิดถึงนะ วันนี้เป็นคนสวยขา ก็ไม่ได้สวย อ๋อ เมื่อเช้าสวย อันนั้นคือตื่นมาถ่ายตอนเช้าคือสวยไปแล้ว เดี๋ยวจะเป็นคนหล่อขาให้ทุกคนดู รอก่อนนะที่รัก
อย่างนี้ต้องใช่
ก็ยังจะเป็นคนหล่อเหมือนเดิม ก็ยังจะไม่ทิ้งลายหล่อหรอก
อุ้ยพี่ทีนสวัสดีค่ะ โอ้
ถอดหมวกแป๊บ
ชุดอลังมากเวอร์มากแต่ละคนฉีดยาไม่ไหว
ที่รักมาแล้วสู้ๆนะเต้า พี่หยกหล่อมากขอบคุณครับ
ฉีดยาฉีดยามีแต่คนฉีดยา
วันนี้สู้ๆ สวยทุกวันคนนี้ขอบคุณค่ะ
มีแต่คนฉีดยา
วันนี้เป็นคนสวย ขอบคุณนะคะสำหรับ เดวิดขอบคุณหัวใจค่ะพี่เดวิดเกม
สวัสดีค่ะมีแต่คนฉีดยา
สู้คนนะที่รักขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี
บอกน้องพี่ตีกันเมื่อคืนมาอุ้ยปวดขี้
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของที่รักทุกคนด้วยนะ แล้วก็ขอให้ที่รักทุกคนเนี่ย
คือมาอีกแล้ว
ถ่ายรูปให้พี่
คือคิดถึงกันตลอดเวลาห่าง
ตั้งใจทำงานวันนี้วันศุกร์
ไม่ใช่จะ
กันไม่ได้เลย
ขอให้สนุก
ให้ถ่ายรูปให้หน่อย
โหเพื่อนมีเจ็ดสิบหกคนถ่ายรูปให้ไม่ได้เลยดิ
Thank you ขอบคุณนะครับจ็อกแฮก
ต้องเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดเท่านั้นดิ
ขอบคุณนะที่รัก
โอ
enjoy
้
ขอบคุณนะคะ
ตามดูคลิป พี่กระเทยพี่กระเทยตัด กระเทยก็คือกระเทยกระเทยตื่นหรือยังตอนนี้เป็นกระเทยอย่าหัดตื่นสายนะคะ ตื่นมาใช้ชีวิตบ้าง
ที่รักคือเสียงมันแหบอะแล้วมันกลายเป็นหล่อ
พี่เต้ยพูดอะไรวะพี่เต้ยไล่เข้าห้องเหรอ
หล่อสุดๆ
พี่เต้ยไล่ พี่เต้ยไล่เข้าห้องเหรอ เข้าข้างในเลย
โอเคเข้าข้างใน
เข้าข้างในเราไลฟ์ได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหม เข้าข้างในเราไม่ไลฟ์ใช่ไหม
ไลฟ์
หนูขอโทษที่หนูถามไม่ตรงคำตอบ
แกไม่ได้ยินแกไม่ได้ยิน ที่รักเดี๋ยวเข้าไปในไลฟ์กันวันไลฟ์ได้แป๊บหนึ่ง
มาจะให้ถ่ายให้ใช่ไหมถ่ายตรงไหนอะ
เออเอ้ยพี่ทำแว่นหายว่ะ
หิวยังไม่กินอะไรเลยเช้านี้ แต่ว่าแม่ซื้อ
เอาไล่
อ๋อแว่นอยู่
ให้กินแล้ว
ลงไลฟ์เอาเหรอ
เอ้ยแว่นอยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
แม่ซื้อมาให้กินแล้ว
ไม่แล้วจะถ่ายตรงไหน
ตรงไหนก็ได้มุมไหนก็ได้เนี่ย
สตาร์บัคคือเขาจะติดแน่นเกินไปไหนก่อน
มา
คือสตาร์บัคเขาจะไม่ให้กินแล้วเหรอหรือยังไง
แน่แน่ยืนตรงนี้แหละ
แน่นเกิน
ยืนหน้าถังขยะ
สวัสดีน้องหยก สวัสดีค่ะพี่เมย์ เข้ามา ไลฟ์ข้างในได้ไหมซา ครูด่าไหม ชาวร็อกสุดๆ มีของกินเอาไปกินข้างในเอาไปกินข้างใน เท่จังครับ สวัสดีครับ Good morning Good morning Good morning พี่บอสไปทำงานยังอะครูยังไม่เปิดเพลง ถ้าครูเปิดเพลงเมื่อไหร่ กำลังเดินเข้าไปจ้าซาใจเย็นเด้อ ไลได้ปะเก่งมาก วันทำงานวันสุดท้ายขอให้เป็นวันสุดท้ายที่มีความสุข วันศุกร์ที่สุขจริงๆ พรุ่งนี้เสาร์จะได้แบบ happy Your I G post look fire ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนห้ามมีอะไรหลุด เด็ดขาด New Ella, thank you for your rose. Good morning. ไอมีนอยู่ไหนวะ หาไอมีนก่อน ทุกคนแป๊บนึง หาน้องก่อน อยู่ข้างมีนเพราะว่ามันอยากกินหนม มันเป็นคนอยากกินหนม มันอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย หาที่นั่งอยู่ เออนั่งข้างยูก็ได้ อันนี้ใครนั่งอ่ะ
มาไม่มี
ขอนั่งด้วยครับ
มา
ยูขนอะไรมานั่งเยอะ
มานั่ง
อายุขนของมาเยอะมากทุกคน หลายกระเป๋ามาก ขนของเหมือนย้ายบ้านทุกวันอะ
ผลไปก่อน
ลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยว ใช่ใช่เดี๋ยวต้องลงเพราะว่าครูจะเปิดเพลงแล้วก็ครูจะซ้อมครูจะรัน แต่ตอนนี้ไลฟ์อีกแป๊บหนึ่งได้ค่ะ <laughs> ครูยังไม่เปิดครูครูส่งสัญญาณด้วยนะคะถ้าครูจะเปิด ได้เดี๋ยวโดนใช่เดี๋ยวโดนปรับนะ ถ้าเพลงหลุดไปจากใครสักคนคนนั้นจะต้องโดนปรับ วันนี้สวยแซ่บมาก คิดดีๆ สวยแซ่บจริงเหรอ เมื่อเช้าแซ่บไปแล้ว ตอนนี้ไม่แซ่บแล้วที่รัก กลับมาเป็นที่รักของทุกคนแล้วอ๋อนี่พี่ๆอยู่ข้างหลังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครูได้นอนบ้างไหมคะ ครูเหมือนคนนอนน้อยมาก นอนน้อยแต่นอนน้อยพี่นายสวัสดีค่ะ ครูเคียงสวัสดีค่ะครูหยกสวัสดีค่ะ ครูได้ยินหรือเปล่า
มีน้ำไหม
ครูได้ยินเปล่าวะ ครูไม่ได้ ลุคไหนก็รักขอจอขอใจ อยากเห็นพี่หยกยิ้ม ขอบคุณค่ะเมื่อมู ขอบคุณมิวนะ เรากุหลาบแต่เช้า นี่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 พี่หยกพี่ยุเพื่อนรักตลอดกาล นี่ เมื่อเช้าแต่งลุกไล่ไป
นางเสือสาว
เออลางเสือสาวเมื่อเช้าอะ
ในตาสวย
แม่เสือสาว
ในตาสวยไป
ในตาสวยถอดขนตายังยัง
ถอดแล้ว
ไม่ถอดแล้วเหรอ
ถอดแล้วเอาออกหมดแล้วทุกอย่าง
เออนี่ยังไม่ถอดเลย ยังไม่ถอดเลยเดี๋ยวก็ถอดแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวมาซ้อมทุกคนบนเวทีมันร้อนมากขนตาจะติดไม่อยู่ เหงื่อจะออกขนตาจะดีด น่ารักคู่เลยขอบคุณค่ะดีจ้าสวัสดีค่ะพี่พึ่งขอบคุณสำหรับกาแฟตอนเช้าเรียบร้อยแล้วหนูทานเรียบร้อยแล้วแต่ขนมยังไม่ได้ทานเลย หยกยุหอบบ้านมากันทุกคนถูกอายุเหมือนหอบบ้านจริงๆกระเป๋ายุประมาณสี่ใบของหยกหยกว่าเยอะแล้วสองใบของยุสี่
อืม
พี่บิ๊กบอยขอบคุณค่ะหิวไหมไม่หิวจ้ะพี่ดีไซน์จ๋าของกินน้องมีแล้ววันนี้ พี่ดีไซน์จะแบ่งขนมเหรอ ไหนซาเมื่อกี้ตามพี่อยู่ซาอยู่ไหน พี่ดีไซน์เราเห็นนะพี่ดีไซน์กำลังนั่งท่าอะไรอยู่อะ
อ๋อวันนั้นไปใช้พี่เขาแต่ว่าปกติไม่ได้
อ่ะยืนละยืนละยืนละ เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณครับเมิร์ฟมู เดี๋ยวเย็นนี้ไปหานะคิดถึงสุดๆได้เลยค่ะพี่เมย์น่ารักที่สุดจูงมือกันไปคว้ามงนะสาธุสาธุนนวร
โอเค โอเค มาครบแล้วเนาะ
โอเคเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวลงไลฟ์
เตรียมตัวเตรียมตัวโทรศัพท์วางไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะ block opening dance อีกทีหนึ่งนะครับ
ทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะ
เพราะว่าเรามี step เพิ่มขึ้นนะครับ
ลงไลฟ์แล้วนะ
เดี๋ยวเราจะบล็อกตามคิวนะครับ รอตั้งแต่แรกเลยครับ ไป standby เลยครับ ไปเร็ว ขอ blocking นะ